สวัสดีครับวันนี้พี่หมอกอ่ะจะมารีวิวนี่รถไฟโทมัสนี่เมื่อกี้พี่หมอกเพิ่งใส่ถ่านไฟเขียวไฟแดงนะครับ นี่แบบเป็นไฟเขียวกับไฟแดง อันนี้เอาไว้หยุดส่วนอันนี้เอาไว้ไปนะครับ อันนี้เปลี่ยนรางได้นะครับนี่ครับ อันนี้ก็ซ่อมรถได้ ดูนะครับ ขึ้นได้ด้วย มีรางรถไฟแล้วก็อันนี้เอาไว้อันนี้ที่อยู่นะครับ อันนี้ก็กด ปึ๊บ นี่นะครับอันนี้ก็คือ แบบนี้ส่วนอันนี้ก็แบบนี้ได้ ส่วนอันนี้นะครับก็ทำแบบนี้ อันนี้คือจอดรถนะครับอันนี้ ที่ซื้อขนมนะครับ เพื่อนๆครับเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูเลยนะครับครับ นี่ แล้วก็ไป นี่นะครับ ส่วนอันนี้ ถ้ารถไฟมันเหยียบมันก็จะเป็นดับแต่ไปนะครับ ขอจากนี้ ไป ไปเลย ไป ไปนี่ ไป นี่นะครับ
ปูนปูน
นะ
คนปูรถไฟโบราณ
ก็ว่ายน้ำไปถึงนู่นเนี้ยไม่มีจับขาโอเค
สำหรับคลิปนี้พี่หมากต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราของช่องพี่หมอกน้องตะวันด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีครับ เดี๋ยวเราให้รถไฟพักก่อนนะคะบ๊ายบาย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ